โทษของเก๋ากี้นะคะ เก๋ากี้ทำให้เลือดนะคะหยุดไหลหรือไหลช้า ผู้ป่วยที่เป็นไข้ตัวร้อนนะคะ มีอาการอักเสบหรือท้องเดินไม่เหมาะที่จะทานเก๋ากี้ เพราะเก๋ากี้อาจทำให้อาการหนักได้ค่ะ โกจิเบอร์รี่หรือเก๋ากี้นะคะ สมุนไพรสรรพคุณและโทษนะคะ เป็นอย่างไรไปฟังกันเลยนะคะ ประโยชน์และสรรพคุณของโกจิเบอร์รี่ ช่วยบำรุงร่างกายทำให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานดีขึ้น แก้การอ่อนเพลีย ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยให้หัวใจแข็งแรง ช่วยสร้างเม็ดเลือดที่แข็งแรงเพิ่มขึ้น ช่วยระบบเจริญพันธุ์ เพิ่มสมรรถนะทางเพศ ช่วยลดอาการคลื่นไส้ของหญิงตั้งครรภ์ ลดอาการอักเสบของโรคไขข้ออักเสบ เพิ่มความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อและกระดูก ช่วยให้เหงือกแข็งแรง ช่วยปรับสมดุลระบบการย่อย ช่วยลดความเครียด ลดอาการปวดศีรษะ แก้การวิงเวียนศีรษะ ช่วยในการนอนหลับให้นอนได้ยาวนานขึ้น ช่วยในเรื่องความจำ ทำให้รู้สึกสดชื่น บรรเทาอาการนอนไม่หลับ ปรับปรุงคุณภาพของการนอน ช่วยให้ในการ ออกกำลังกายได้นานขึ้น ช่วยขจัดความเมื่อยล้าและความเฉื่อยชา บำรุงตับและไต บำรุงสายตาและเลนส์ของตา ช่วยบำรุงสายตาของเลนตาและจอภาพเรตินา ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ป้องกันการเกิดโรคภูมิแพ้ ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยดูแลเรื่องผิวพรรณชะลอความชรา ต้านเซลล์มะเร็ง ลดความเสี่ยงต่อสภาวะมะเร็ง ลดระดับน้ำตาลและไขมันในเลือด ต้านเบาหวาน ช่วยลดคอเลสเตอรอล ลดความดันโลหิต ช่วยส่งเสริมการทำงานของตับให้เป็นปกติ เสริมความจำและความเครียดให้สดชื่นแจ่มใส ช่วยระบบเจริญพันธุ์ ช่วยเพิ่มระดับฮอร์โมนเอสโตรเตอโรนนะคะในเลือดนะคะ ข้อควรระวัง โกจิเบอรี่ลดการแข็งตัวของเลือดทำให้หยุดไหลช้า ดังนั้นจึงควรหยุดรับประทานโกจิเบอรี่ก่อนการผ่าตัดหรือการทำฟัน ทั้งนี้ก่อนรับประทานโกจิเบอรี่ต้องปรึกษาแพทย์ก่อน โดยเฉพาะผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิต หรือผู้ที่กินยาบางอย่างเป็นประจำ เพราะโกจิเบอรี่อาจส่งผลกระทบโดยตรงกับยาบางชนิดได้ เช่น ยาลดความดันโลหิต ยาขยายหลอดเลือดเป็นต้น แต่ใช่ว่าเกากี้จะเหมาะกับทุกคนทุกเพศทุกวัย เพราะสมุนไพรมีฤทธิ์ร้อน ดังนั้นผู้ป่วยที่เป็นไข้ตัวร้อน ปรากฏมีอาการอักเสบหรือท้องเดินจึงไม่เหมาะที่จะรับประทาน เพราะอาจจะมีความรุนแรงให้กับโรคได้ เนื่องจากเป็นตัวยาที่กระตุ้นให้เกิดการตื่นตัวของเส้นประสาท จึงไม่เหมาะกับผู้ที่มีความต้องการทางเพศสูงเช่นกัน ในทางกลับกันเกากี้เหมาะกับผู้ที่มีร่างกายอ่อนแอและภูมิคุ้มกันต่ำค่ะ ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานเกากี้ในกรณีดังต่อไปนี้ มีน้ำตาลในเลือดต่ำ ใช้ยาต้านการแข็งตัวของหลอดเลือด มีความดันเลือดสูงหรือต่ำ อยู่ระหว่างให้นมบุตรหรือตั้งครรภ์ มีภูมิแพ้ต่อผลไม้ จ้า สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะได้เกากี้นะคะ สามารถสอบถามสั่งซื้อได้ที่เพจนะคะ